สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมษค่ะ วันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ชาวราศีเมษก็คือท่านที่เกิดอยู่ในลัคนา หรือเกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึงวันที่ 13 พฤษภาคมนะคะ ราศีของท่านจะเป็นยังไงติดตามกันต่อไปค่ะ ว่ากันว่าชาวราศีเมษนะคะ ราศีเมษจะเป็นราศีแห่งความจริงใจน่าคบ รักในการเดินทางชอบท่องเที่ยวผจญภัยค่ะ ท่านจะเป็นคนที่มีความกระตือรือร้น ทะเยอทะยาน ก็มีความลักษณะเป็นผู้นำด้วยนะคะ ตรงไปตรงมาแต่ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมอะไร รักความยุติธรรม เชื่อมั่นในตัวเอง กล้าคิดกล้าแสดงออก กล้าที่จะโต้แย้งนะคะ หากมีพบปัญหาอุปสรรคอะไรก็สามารถที่จะแก้ไขให้ลุล่วงไปได้ ด้านการงานจะมีความก้าวหน้านะคะ มักจะประสบความสำเร็จ แล้วก็มีความคิดริเริ่ม ขยันอดทน รักความเป็นอิสระนะคะ แต่มักขาดศิลปะในการเจรจา ก็ควรจะแก้ไขเล็กน้อยค่ะ ชาวราศีเมษนะคะ สีที่เป็นมงคลถูกโฉลกคือสีแสดค่ะ สีที่ไม่ควรใช้คือสีเขียว สีชมพู แล้วก็สีแดงค่ะ อัญมณีที่นำโชคก็เป็นโกเมนนะคะ ส่วนอัญมณีที่เราไม่ควรใช้ก็คือ ทับทิม พลอยสีแดง เขียวมรกต เขียวส่องนะคะ ไม้มงคลสำหรับการเสริมในดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีเมษนะคะ
แนะนำต้นมะยมนะคะ จะช่วยเสริมพลังให้กับชาวราศีเมษ นำมาซึ่งความสำเร็จในชีวิตนะคะ แล้วก็เป็นที่นิยมเป็นเสน่ห์มหานิยมนั่นเองค่ะ
และเฟื่องฟ้าก็จะให้ความหมายของความเจริญรุ่งเรืองนะคะ อนาคตที่สดใส มีชีวิตที่สดใสร่าเริงนะคะ ช่วยเสริมดวงชะตา เสริมมงคลให้กับชาวราศีเมษนะคะ ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ พบกันในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ